ณชาฤติ สี่สองแปดเก้า สวัสดีครับสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านครับ มาพบกันกับช่องแอตทิ ชี้แนะ วัน พุธที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ขณะนี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับโดยประมาณนะครับก็ดึกหน่อยนะครับ ก็ทางบ้านอครับตอนนี้ก็ฝนตกนะครับ ก็บรรยากาศดีมากนะครับ ก็ดึกไปหน่อยครับก็มานะครับก็มาในชุด งวดวันที่ สิบหก สิงหานะครับอีกเหลืออีกสามวันนะครับก็จะ ทราบผลแล้วนะครับ ก็นำเสนอชุดนี้นะครับคลิปเป็นคลิปที่สามนะครับเป็นชุดรวยไม่เลิกนะครับบนเต็งโต๊ด สามสิบหกชุด ยกเว้นเบิ้ลหามนะครับ ถ้าเบิ้ลหามมานะครับก็จะไม่เข้านะครับสามสิบหกชุดนี้นะครับยกเว้นเบิ้ลหาบนะครับ นะครับ ชุดสามหก สิบหกชุดนี้นำเสนอวิ่งเลขห้านะครับ สามตัวบนนะครับมาหลักไหนก็ได้ครับ หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะครับห้ามาหลักไหนก็ได้นะครับ จะเข้าทันทีเลยนะครับสามส่งชุดนี้จะเข้าโต๊ดเลยนะครับ ถ้า ถ้ามาแม่นนะครับอาจจะเข้าเต็งก็ได้นะครับส่วนมากจะเข้าโต๊ดนะครับส่วนเต็งจะเข้าโอกาสน้อยนะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับส่วนมากโต๊ดจะมีเปอร์เซ็นต์มากกว่านะครับก็อยากจะแนะนำให้สมาชิก ถ้าเล่นก็เล่นโต๊ดนะครับซื้อโต๊ดเอานะครับ นี่ครับ ทั้งหมดมีสามสิบหกชุดนะครับที่เน้นไปสิบชุดด้วยกันนะครับขีดเส้นใต้ตัวเน้นนะครับขีดเส้นใต้ตัวแดงนะครับ ที่เน้นนะครับก็มีสิบชุดนะครับก็มีสี่ เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง ห้า สี่ หก ห้า สอง สาม ห้า หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หก ห้า สอง หก ห้า เก้า หก ห้านี่ครับสิบชุดนะครับ นะครับโต๊ดอย่างเดียวนะครับไม่ไม่ใช่สองตัวนะครับไม่ต้องไปกลับนะครับโต๊ดอย่างเดียวเลยนะครับสามตัวบนนะครับ นี่ครับ ก็นำเสนอแนะไปสิบชุดนะครับเป็นข้อมูลที่คัดมานะครับ ก็จับวางตำแหน่งหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยให้เรียบร้อยเลยนะครับในสามสิบชุดนี้วาง วางตำแหน่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ สมาชิก ที่มีข้อมูลนะครับเรียกว่ามีหลักร้อย หลัก หลักสิบหลักหน่วยเป็นของตัวเองนะครับอยู่ในอยู่ในเลขวิ่งห้าอยู่ในเลขวิ่งห้าบนนะครับจับเอาสลับตำแหน่งเองเองได้นะครับ วางตำแหน่งเองได้นะครับอยู่ในสามสิบหกชุดนี้นะครับจะเอาห้าไปวางหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อย อยู่ที่ อยู่ที่ ข้อมูลของ เอฟ ซี ที่มีมานะครับนี่นะครับอันนี้เป็นแนวทางชี้แนะของอาจารย์นะครับ ก็ ก็คิดว่าคาดว่านะสรุปมาแล้วนะครับเลขบนในงวดนี้อคิดว่าน่าจะมีห้านะครับ ก็เมื่อกี้นั่งทำสูตรมานะครับสูตร สูตรห้านะครับห้า ห้ามีโอกาสมาได้ มีโอกาสมาได้นะครับหลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับที่อาจารย์วางไว้นะครับสิบไม่แน่นะครับ หลักสิบไม่แน่นะครับอาจจะมาติดกัน อย่างงวดที่แล้วก็ได้นะครับอาจจะติดมา อยู่หลักสิบเหมือนเดิมก็ได้นะครับเอ่อทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ ไม่แน่ไม่นอนก็ไม่มีใครทราบว่าจะออกอะไรนะครับแต่ที่แน่ๆชุดรวยไม่เลิก บนเต็งโต๊ะนะนะครับงวดนี้ก็ให้วิ่งห้านะครับ ติดห้าบนนะครับติดห้าบนนะครับ นี่ครับ ทั้งหมดสามสิบหกชุดนะแยกเป็น ชุดเด่นที่คัดให้สิบชุดนะครับ ส่วนที่แนะนะครับส่วนเป็นเลขคี่นะครับอาจารย์นะครับจะแนะนำนะครับ อย่างเป็นคี่สามตัวนะครับอย่างเช่นเก้าสามห้า อย่างเก้าสามห้าและเก้าหนึ่งห้าอะไรทำนองนี้ครับที่เป็นคี่คี่สามตัวนะครับอาจารย์อาจารย์แนะนำก็ก็ลงทุนน้อยหน่อยนะครับ ถ้าลงทุนน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าสามตัวของอาจารย์มันน่าจะมีคู่คี่คี่คู่นะครับผสมกันนะครับแต่จะเป็นคี่คี่ คี่คี่คี่สามตัวนะครับหลักหน่วยหลักสิบหลักหลักร้อยนะครับ ไม่น่าจะมีโอกาสมาคี่คี่นะครับ หลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยนะครับหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยมีโอกาส มาได้นะครับคี่คู่คู่คี่นะครับ นะครับเป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางนะครับ นะครับสำหรับ สมาชิกที่ อาจจะดูตัวเลขไม่ชัดเดี๋ยวเดี๋ยวอจะทวนนะครับสามสิบหกตัวนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับ มี ที่มีนะครับสามสิบหกชุดนะครับมีสองแปดห้า เน้นสี่เจ็ดห้า แปดหกห้า ศูนย์สี่ห้าเก้าสามห้าสองหนึ่งห้าเน้นนะครับ ศูนย์สามห้าสี่หกห้าเน้นนะครับเก้าหนึ่งห้า แปดเจ็ดห้า เก้าแปดห้าศูนย์สองห้า แปดหนึ่งห้า แปดสี่ห้าสองสามห้าเน้นครับ หนึ่งหกห้าเน้นครับ หนึ่งห้าเจ็ด เจ็ดหกห้าเน้นครับ สองหกห้าเน้นครับ ศูนย์เจ็ดห้าแปดสามห้า สามหกห้าเน้นครับ สองเจ็ดห้าเน้นครับ สองสี่ห้า สี่สามห้าเก้าเจ็ดห้าเก้าหกห้าเน้นครับ สองเก้าห้าสามเจ็ดห้าหนึ่งสามห้า เก้าสี่ห้าศูนย์หกห้า สี่หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งห้าแปดศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้า ทั้งหมด ทั้งหมดนะครับบนเต็งโต๊ดสามสิบหกชุดนะครับแยก แยกตัวเน้นมาสิบชุด ก็เท่ากับว่าตัวเน้นสิบชุด ตัวกันก็มีอยู่ประมาณ ยี่สิบหกชุดนะครับ แล้วก็ตัวคัดออกเป็นเลขคี่ก็ให้สมาชิก เอฟ ซี ลองไปวิเคราะห์ไปพิจารณาดูนะครับ ครับ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวเลข เป็นชุดของเขานะครับชุดของเขามาแบบนี้ครับ ก็ให้ เอฟ ซี ไปวิเคราะห์ดูไปทำการบ้านดูนะครับชอบตัวไหนก็คัดเอาไปเลยครับจับเอาไปเลยนะครับไม่ต้องตามไม่ต้องตามอนะครับ แต่แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ห้านะครับอยู่ในสามสิบหกชุดนี้นะครับ นะครับ อยู่ในสามสิบหกชุดนี้ครับให้แคปเอาไว้นะครับ แคปเอาไว้นะครับ ครับแคปเอาไว้ครับ จะลองไป ไปทำการบ้านลองไปทำวิเคราะห์เคาะดูนะครับว่าจะใช่หรือไม่นะครับก็ งวดนี้เป็นงวดที่ห้าแล้วครับให้ไปสามงวดให้ไปสี่งวดเข้างวดเดียวสามงวดผิดนะครับนี่เป็นงวดที่ห้านะครับ งวดที่ผ่านมาก็ไม่ได้นำเสนอนะครับเพราะว่า ก็ยังไม่มีความมั่นใจนะครับ ให้ไปนะครับแต่งวดนี้ก็ คาดว่า บนน่าจะมีห้าก็เลยนำเสนอมานะครับ ชุดบนเต็งโต๊ดสามสิบชุดนะครับมีห้านะครับ ให้ให้จับเอานะครับ นะครับ แล้วทั้งหมดสามสิบชุดนี้ คัดเอาได้นะครับไม่ต้องตามออทั้งสามสิบชุดก็ได้นะครับ แต่ถ้าพูดถึงนะครับถ้าถ้าตามได้ก็ดีนะครับสามสิบชุดนะครับสามสิบสามสิบหกชุดสามสิบตัวนี้ ถ้าคิด ถ้าซื้อนะครับ ตัวละบาทก็สามสิบบาทนะครับ ถ้าโต๊ดออกมาคุ้มนะครับก็ยังเหลือนะครับยังเหลือ ยังเหลือค่า กระดาษปากกานะครับยังเหลืออยู่นะครับ ลงทุนไปสามสิบบาท จะหักลบแล้วก็น่าจะเหลืออยู่ ถ้าบาทละร้อยนะครับก็น่าจะอยู่หกสิบกว่าบาทนะครับก็ยังเหลืออยู่นะครับ ก็ยังเหลือค่าแฟบค่าสบู่นะครับก็ให้ สมาชิก เอฟ ซี ที่ชื่นชอบนะครับที่ ถามหากันมานะครับถามหากันมามากมายนะครับก็นำเสนอแล้วครับ ก็ดึกไปหน่อยครับดึกไปหน่อยก็อากาศก็ดีฝนก็ก็ตกนะครับที่บ้านอนะครับ นะครับตอนนี้ฝนก็ตกอากาศเย็นดีนะครับ ครับก็เหลืออีก วันนี้วันที่สิบสามนะครับก็เหลืออีก สามวันนะครับก็ ให้สมาชิก เอฟ ซี ก็ไปหาจับจองเลือกซื้อสลากกินแบ่งได้นะครับ อยู่ในชุดนี้นะครับ ไม่สามตัวหน้าก็สองตัวหลังไม่สองตัวหลังก็อาจจะ เข้ารางวัลใหญ่ก็ได้นะครับ ก็ เป็นนะครับเป็นแนวทางนะครับ ให้สมาชิก เอฟ ซี เอาไปทำการบ้านแคปเอาไว้นะครับ แคปเอาไว้นะครับคำเตือนนะครับ เป็นแนวทางชี้แนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ถ้าเห็นว่าชุด ชุดนี้นะครับ ชุดรวยไม่เลิกบนเต็งโต๊ะนะครับ ที่นำเสนอนะครับ มีข้อมูลที่ดี สำหรับ เอฟ ซี ที่ชอบนะครับ ชอบสูตรนี้นะครับ บนเต็งโต๊ะสามตัวนะครับ สูตรรวยไม่เลิกนะครับ ก็ โทรมาได้นะครับ โทรมา ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม เก้า สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะครับนะครับ นะครับ โทร ไอ ดี ไลน์ มาได้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม เก้า สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะครับ ครับ มีสูตรนะครับ มีสูตรให้นะครับ ครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ท้ายนี้ก็ ขอให้สมาชิก เอฟ ซี เฮงๆปังๆนะครับ สวัสดีครับ